มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ชุดฉลองพระองค์ของเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรีที่หลายคนไม่เคยเห็น เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนะคะ ขอนำเสนอเกี่ยวกับชุดฉลองพระองค์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ที่พระองค์ท่านทรงสวมใส่เพื่อไปร่วมงานแฟชั่นวีคต่างๆ ไม่ว่าจะทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ ซึ่งทรงแสดงให้เห็นถึงความสามารถและพระอัจฉริยภาพ ด้านแฟชั่นดีไซน์ที่พระองค์ทรงสนพระทัยเป็นอย่างมากค่ะ รวมถึงพระองค์นั้นทรงเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็แรงบันดาลใจให้กับเหล่าแฟชั่นดีไซเนอร์ในประเทศไทยไม่น้อยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูแฟชั่นชุดของพระองค์กันเลยดีกว่าค่ะ เจ้าหญิงของพวกเราทรงสง่างามดั่งนางฟ้า ดีไซน์ทรงแว่นของพระองค์มีลูกเล่นน่ารักมากค่ะ สวยสง่ามากจริงๆนะคะ ในมาดของพระองค์ทรงเท่แบบสุดๆค่ะ ฉลองพระองค์ชุดนี้ดูแฟชั่นมากเพคะ ทรงสวยงามทุกสไตล์ พระองค์ทรงงดงามมากจริงๆค่ะ ลุคนี้เหมือนนางเอกการ์ตูนดิสนีย์เรื่องโพคาฮอตทัส รายละเอียดของแต่ละชุดนั้นพระองค์ทรงให้ความสำคัญจริงๆค่ะ พระองค์ทรงสนพระทัยแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเหล่าดีไซเนอร์ของประเทศไทยมาโดยตลอดค่ะ พระองค์ทรงมาในธีมสีแดงสุดฤทธิ์นะคะ เจ้าฟ้าหญิงของเราทรงสวยงามสง่าเสมอค่ะ ลุคหวานๆของพระองค์ก็ทรงน่ารักนะคะ ลุคโมเดลที่สวยเนียบก็มาค่ะ ลุคสบายๆกึ่งทางการก็เข้ากันได้ดีสุดๆเลยค่ะ ในมาเท่ๆของเจ้าฟ้าหญิง เป็นลุคที่สวยงามประทับใจมากเลยค่ะ พระองค์ทรงเป็นความภาคภูมิใจของเราชาวไทย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ